สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับผม กับช่องพูดน้อยต่อยหนักครับผมวันนี้ครับผม หลังจากหวยออกพี่น้องเอ้ย จริงๆแล้วสูตรหลักร้อยมันเข้าครับผมเนี่ย สูตรหลักร้อยมันเข้าครับเนี่ย หลักร้อยหลักร้อยบน ได้เจ็ดได้หนึ่งได้สองครับผม แต่มาบวกอันนี้พิษพี่น้องเอ้ยบวก บวกไอ้ เลขหมุนสี่ครั้งนี่ครับผม ผมเอาเจ็ด สองเจ็ดมาทำจริงๆมันต้องเอาเจ็ดสองเก้ามาทำครับผม มันก็เลยพิษพี่น้องเลยเลยลงให้พิษเมื่อกี้มันได้ห้าได้เก้าได้ศูนย์ครับผม จริงๆแล้วมันต้องเอาเก้ามาเฮ็ดครับผม นี่ครับ หลักร้อย มันเข้าอยู่ที่หนึ่งอยู่ครับผมเลขออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับผม วันนี้ตามต่อพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับผม เพราะว่า เอาเลขมาคำนวณผิด เอาเลขมาคำนวณผิดนะครับผม มาคำนวณผิดนี่ที่ผมให้ไปนะครับผม ลงคลิปแรกครับผมเนี่ย หลักหน่วยก็ให้ห้ากับหกนี่มันก็เข้าอยู่แล้วครับผม <coughs> ผิดหลักสิบ หลักสิบไปเข้าอีกสูตรหนึ่ง ส่วนหลักร้อยนี่คำนวณผิดครับผมจริงๆมันต้องได้เจ็ด หนึ่งสองครับผม เอาตามต่อพี่น้องงวดเนี่ย งวดวันที่สิบหก เลขก็ ถือว่าบวเข่าครับผมวิ่งบน วิ่งบนก็ห้ากับหกกับเข่าเข่าที่หกอยู่ครับผมเนี่ย เข้าที่หก ที่จับคู่ให้ครับผมเลขสามเหลี่ยมก็หนึ่งหกก็มีอยู่ครับผม หนึ่งหกนี่ครับผม หนึ่งหกก็มีเนาะพี่น้องเลขออกเบิ้ลพี่น้องเอ้ยงวดเนี่ย หนึ่งหนึ่งหก มันก็เลยลุดไปเลยครับผม เจอเลขเบิ้ลเลขหามครับ เจอเลขเบิ้ลเลขหาม เอามาตามต่อพี่น้องงวดนี้ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลขวิ่ง มาเบิ่งกันครับว่าสิได้ตัวใดครับผม มันเอาสูตร หมุนสี่ครั้งมาทำผิดครับหลักร้อยเมื่อกี้มันก็เลย หลุด จริงๆแล้วมันเข่าครับผม มันได้ที่เจ็ดหนึ่งสองครับผม งวดนี้ตามต่อพี่น้อง ให้วิ่งไปก่อนเลยครับบน เอาบนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนเมื่อกี้ก็ห้ากับหกก็เข้าครับผมวิ่ง วิ่งบน งวดนี้เจ็ดกับแปดเด้อครับผม เจ็ดกับแปด เดี๋ยวมีตัวเด่นให้ครับผมเจ็ดกับแปด หลักร้อยงวดนี้ หลักร้อย หลักร้อย เมื่อกี้เฮ็ดผิดพี่น้องเอ้ยเอาเลขคำนวณมาคำนวณผิดก็เลยพลาดไปเลยครับผมจริงๆมันได้หนึ่งอยู่แล้วครับผม งวดนี้ตามต่อหลักร้อย หลักร้อยได้เก้า สาม ได้เก้าสามสี่เด้อพี่น้องงวดนี้ หลักร้อยครับผม หลักร้อยได้เก้าสามสี่ ได้เก้าสามสี่หลักร้อย ว่าเด่นอยู่ที่ เก้า เก้ากับสี่นะครับผมหลักร้อยงวดนี้ครับผม ร้อยบน หลักสิบบนเมื่อกี้ก็ ไปเข้าอีกสูตรหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปเข้าอีกสูตรหนึ่งได้หนึ่ง หลักสิบ งวดนี้หลักสิบบน หลักสิบ สูตรที่มันเข้าเด้อพี่น้องกี่หัน หลักสิบบนได้ สิบบน สิบบนได้ สาม สอง ได้สามสองหนึ่งครับผมหลักสิบบนครับ ส่วนหลักหน่วย ยังบ่จับคู่เด้อพี่น้องเด้อหลักหน่วย หลักหน่วยได้เจ็ด ได้เจ็ดกับแปดพี่น้อง เอา ลงให้ตามนี้ก่อนครับผมคลิปนี้ครับ งวดนี้ ตัวเด่นครับผม ตามอีกทั้งงวดพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้หลักร้อยขอโทษที่ครับผม หลักร้อยทำผิดสูตรครับผม เอาเลขทำผิด บวกผิดพี่น้องเอ้ย เลยตกไปเลยครับผม เอาตามต่อพี่น้องตามต่อนี่ครับผม หลักสิบหลักหน่วย ดูที่งวดนี้มันจะเป็นไงครับผม งวดเมื่อกี้หลักร้อยนี่เข่าเด้อพี่น้องเด้อ เอาเลขมาทำผิดมันก็เลยเพี้ยนไปเลยครับผมจริงๆแล้วมันเข้าที่หนึ่งครับผมหลักร้อยครับผม เลขวิ่งได้เจ็ดกับแปดครับผมงวดนี้งวดเมื่อกี้ได้ห้ากับหก งวดนี้ได้เจ็ดกับแปดวิ่งบนเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนบนอย่างเดียวครับผม เจ็ดกับแปด แล้วก็หลักร้อยงวดเมื่อกี้ก็เข้าเข้าแต่ว่า ลงให้พี่น้องบ่ถึกเพราะผิดสูตร สูตรผิดครับผม คำนวณผิดเอาเอาเลขมาคำนวณผิดครับผม หลักร้อยงวดนี้ได้เก้าได้สามได้สี่ หลักสิบบนได้สามได้สองได้หนึ่ง งวดเมื่อกี้หลักสิบมันเข้าครับผมตัวนี้เข้าครับผมเข้าที่หนึ่ง หลักสิบนะครับผม เข้าที่หนึ่ง หลักหน่วย งวดนี้ได้เจ็ดกับแปดครับผมหลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยบนของงวดวันที่สิบหก อ๋อเป็นคลิปแรกครับผม หลังจากหวยออกเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัย ครับผม ถือว่าหลุดครับผมงวดนี้ครับผมถือว่าหลุด เอาตามต่อพี่น้อง ตามต่อ ช่องพูดน้อยต่อยนักเด้อพี่น้องเด้อเอา ตามต่อหลักสิบหลักหน่วย อาจารย์ท่านอื่นๆก็หลุดหลายคือกันครับผม หลุดเต็มสปีดครับ นี่ครับผม แคปหน้าจอพี่น้อง แคปหน้าจอหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยปกติก็เข้าครับผมแต่ว่า ใช้สูตรคำนวณผิดเนี่ยพี่น้อง ใช้สูตรคำนวณผิดก็เลยผิดไปตามนั้นเลยครับผมจริงๆมันเข้าที่หนึ่งครับ มันเข้าที่หนึ่งนะครับผม อ้าว ตามนี้แหละพี่น้องเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ตามนี้แหละครับผม แคปหน้าจอครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผม สวัสดีครับ